เฮ้ยพี่มิกหนูเจอนี่
แน่นอนว่านี่ก็คงเป็นแมปที่คุณที่ต้องรู้จักอยู่แล้วว่ามันคือแมปอะไร
เอ้ามันบอกเอ้ยหมุนหมุนหนึ่งครั้งอ่ะเอ้ามันหมุนหนึ่งครั้งอ่ะ
นั่นก็คืออะไรไปชิ
พี่มิกมันให้หนูหมุนหนึ่ง
ฮะ ฟาร์ม
สวัสดีครับคุณมิก้
เย คุณฟาร์ม
วันนี้พวกเราพี่มิกเข้าก่อนเดี๋ยวไปหาที่ว่างๆพี่มิกพี่มิกอย่าพึ่ง
มามามาทางนี้มามามา
ด้านไหน
ด่านทะเลทรายเข้ามาเลยเข้ามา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 
เอามาพี่มิกเร็วๆสองยัง
<laughs> สองแล้วเย้
ได้แล้ว ไม่ว่าจะเกลียดงานเป็นลมคมค่ะแต่อยากจะแลกไปสมกับก้าวไป
โอเคเราจะไปแบบ เร็วๆไปแบบเร็วๆ
เอาพี่มิกพี่มิกเปิดสิ
เปิดก็มันเปิดไม่ติดเนี่ย นี่ไง
คนมีคู่เขาไม่รู้หรอก
เย้
พี่มิกเคยเห็นคลิปนี้ไหมคนเฮ้ยพี่มิกเหมือนหนูเจอสถานเฮลิคอปเตอร์
มามามาเราจะไปเร็วๆโอ้
พี่มิกเคยฟังเพลงนี้ไหม
โอเคเราจะไปกี่เมตรดี
พี่มิกเคยฟังเพลงนี้ไหมคนมีคู่ก็ไม่รู้หรอก
อืม แล้วเราจะไปถึงกี่เมตรดี
ห้าล้านเมตร
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
สักประมาณ สองหมื่น เมตรก็พอแล้วนะ
ห้าล้านเมตรไปเลยนี่ไง
แน่ใจเหรอ
เชื่อหนู
<laughs>
พี่มิกมันใส่อย่างไรวะ
ไม่รู้สิ โอเค
ใส่
ปิด มาพี่ใส่เอง
ใส่ได้ไงอ่ะพี่มิกกดตรงไหน
กด F นะกด F ของไง
R A four S ใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
R A four S ไอ้ เนี่ยพี่มิกกูใส่ไม่ได้มันหมุนติ้วๆมันเป็นอย่างเงี้ย
ชุบอ่ะ
อ๋อใส่ได้แล้ว
ชุบเอาไปใส่นะเอาล้อไปใส่
โอเคเราเปิดอันนี้ไว้
เล่นลายตามาก โอเคค่อยๆเล่นประกอบ
อืม เอาไฟรถไปใส่ด้วยนะหนูเอาไปใส่เอง
อ่ะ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 
เจ้าหมาป่าแกทำอะไรแกทำอะไรรถฉัน
ไปใช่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 ใส่ประตู
แกทำอะไรรถฉันฮะ
เปล่าเปล่า
ฉันจะไม่ให้แกไปด้วย ถ้าแกทำรถฉันเข้าใจบ่
โอเค
พี่มิกเอามาหนูไม่ให้นะไอพี่มิกออก
ไหนพี่อยู่ตรงนี้ ใส่ได้ไหมเดี๋ยวพี่ช่วย
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง ได้แล้ว คน
โอเค
มีคู่เขาไม่รู้อ๋อใส่ไม่ได้
โอ้โห ความหิวช้ามาก
พี่มิกคน
แบบทะเลทรายเขาอัปเดต
มีคู่เขาไม่รู้หรอก
ให้หิวช้า
พี่มิกใส่ดิ
พี่ชายอยู่นี่ไง
หมายถึงให้ใส่อันนี้
เร็วๆพี่กำลังใส่ประตู
อ่ะพี่มิกอันนี้มันหล่น
อะไรเหรอ
เนี่ย อันนี้มันหล่นหนูหนูสาด
อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วย
หนูสาดใส่แล้ว
เดี๋ยวพี่ทำเองตรงนี้ได้แล้ว ใส่ตาไฟใส่ที่กรองอากาศ
คนมีคู่เขาไม่รู้หรอกหัวใจมันสั่นมันบอกมันเด็ก
<laughs> เพลงจะลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ
โชว์ไม่ได้
เพลงฟาร์ม
คนมีคู่เขาไม่รู้หรอก
หรือว่าอุ้ย
หัวใจมันสั่น ตะเบ
<laughs> หรือว่าเปิดได้อู้ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองพลังงานเลยเปิดไว้ได้ด้วยใช่ไหม
กีมา ใช่ เดี๋ยว ใส่ไม่ได้
มาเดี๋ยวพี่ใส่เองชุบ
คนมีแล้วใครมันทำวะเนี่ย
ไหนล่ะ
ไม่รู้
โอเคเราเอาเสบียงมาใส่ก่อนเลย
แล้ว
อะไรของมันก็ไม่รู้ เรียนเด็กน้อย
พี่มีขันไปดูหนูสิ หนูพิมพ์ว่าไอ้จังเหมือนจังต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 ัง ให้พี่มิก
ไม่เจอบ้านเลย
ปิ๊ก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 
ไม่ไม่อย่าไปนะรถ
เฮ้ยอันนี้เป็นประตูถ้าพวกเราเลยใส่เข้าไปมันจะนั้นมันจะออกมา
ล้าน มันต้องใช้ฝา
พวกเราหนูเต้นหนูไม่ฟ้า
เหรอ
ใช่
แต่พี่ฝามันแพงมากเลยนะพี่จำได้
ฟ้ากี่บาท
ไปกัน
ห้าล้านเก้าแสนสี่ตีเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อันละห้ามัน
พี่มิกมีฝาเท่าไหร่
สิบหก
ของหนูมีฝายี่สิบแปด
เฮ้ยเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
ของหนูโอ้พี่มิกพี่มิกเดี๋ยวหนูลงไปเอาปืนก่อน
เอาปืนเอาปืนเอาปืน เอาตัวรอดแต่เราต้องใช้รถ
บวม
แค่คันเดียว
แล้วหนูขับรถตามมันได้ไหม พี่มิกปืนอยู่นี่หนูจำได้ พี่มิกปืนล่ะ
อ้าวของหล่นหมดเลยเหรอแฟนดูสิ
มิกจะเหมือนจะมืดแล้วแต่ยังไม่มืดว่ะ
ใช่ใช่ แต่แสงแรงมาก
ใส่ปืนลงไป ใช่
โอ้ อารัตตี้ทิพย์ห่วย นี่
ไม่เป็นไรดีนะที่หนูไม่กล้วย
มันไม่ออกมา
สับเกียร์ก่อน
โอ้ยวันหยุดแบบนี้อยากนั่งดู
พี่มิกมันออกมายัง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไปมากเลย
โอ้ย ร้องดังจัง
อะไรวะ
โอ้ตัวระเบิด
ด้วยกันไม่งั้นก็นอนเฉยๆอยู่ในห้อง
พี่มิกปืนล่ะ
พี่ไปหาเองหาของกัน
ไม่ใช่มันอ๋อพี่มิกหนูลอยได้เฮ้ยพี่มิกซอมบี้เพียบไป พี่มิก
เฮ้ยฟาร์ม
ช่วยด้วยหนูจะตาย วันนี้ใช้พลังงานเพื่อวิ่งหนีมัน
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปชนช่วย เข้ามา
ชนมันชนหนูก็ไม่เป็นไรชนหนูเลยชนหนูกับมันเลย
อุ้ยชนไม่ติด
อ่ะพี่มิกพี่มิกอยู่ขอติดรถไปด้วย
ไม่ฟาร์ม
พลังงาน
มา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 ขึ้นรถมาขึ้นรถขึ้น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 
ไปไปพี่มิกไป
ได้ยัง
พี่มิกหนูขึ้นข้างหลังพี่มิกมันมีตัวอยู่บนหัว มันมีตัวอยู่บนหลังคา พี่มิกขับ พี่มิกขับรถซิ่งๆไปเลยหนูนั่งตรงนี้ก็ได้
โอเค
เอาพี่มิก
เกิดอะไรขึ้นฟาร์ม
มันตาแดง แถมมันวิ่งเร็วขึ้นอีกด้วย
เหรอเฮ้ย ฟาร์ม เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่มิกไปต่อเนื่อง
รถมันติดอะไรเหรอดูหน่อย
พี่มิกรีบไปก่อนไป
โอเค
ไปเฮ้ยกับตก
ทำไมมันช้าจัง
ผมจะเอานี้โยนใส่แก๊สหน่อยพี่มิกน้ำมันหมดแล้วยัง
อ่าน้ำมันก็ยังเหลือเยอะ
อุ้ยหนูว่าจะโยนซะหน่อย อันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่มิกไอที่ถูอะเอาไหมโอ้ยพี่มิกหยอดทำไม
เฮ้ยเฮ้ย พี่ไม่ได้จอดมันเป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไร
โอ้โห
โอ้
มีแต่ตัวลงพี่มิก ไอพี่มิกอะไรวะ ไอมันลอยวะ
โอ้ โอ้ โอ้
วิ่งเร็วจัดเลยอ่ะ
ตายตายเฮ้ยเฮ้ยไปได้แล้ว
ไม่อยากไปเล่นในห้องไหม
อยากอยู่
พี่มิกรอด้วย
อนุโลมให้เปิดแอร์อะ
พี่พี่
อยู่ไหนฟาร์ม
เพราะว่าวันนี้พี่แพทไม่ได้เปิดแอร์เลย
พี่มิก
โอ้
พี่มิก
ฟาร์ม อาดัตตี้ทิปอะไรวะเนี่ย
พี่มิก
มันช้ามัน
ถ้ามันร้อนอนุโลมให้เปิดแอร์ถึงหนึ่งทุ่ม
เลิฟพี่เฟิร์ส
แต่ว่าสักหน่อยก็จะแม่ก็จะเรียกไปกินข้าว
มันไปหรือยัง
พี่มิกไม่มารอหนูเลยมันอยู่บนเต็มกับพี่มิกเลย
ก่อนเหรอวะ
โอ้
อย่างตาย
โอ้แมปอะไรไม่รู้
ไม่เล่นละ อาบี้คงจะดีกว่า พี่มิกเล่นกินหมูกระทะไหม
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามถ้าใครอยากเล่น อาร์ จี ทิปก็สามารถกดที่ด้านล่างได้ลิงก์ด้านล่าง
คราวนี้พวกก็จะมาถ่ายคลิปอีกพวกก็จะมาถ่ายคลิปเล่น
ก็
หมูกระทะ
เท่านี้แหละครับผม